อืมเยี่ยมนะ แล้วกันอือนี่เข้าใจกันแล้ว ดังนั้นการฝึกอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าตาสว่างเพราะแสงไฟ ใจสว่างเพราะแสงธรรมเทียนจะสว่างเพราะมีคนจุด มนุษย์จะประเสริฐเพราะผ่านการฝึกอบรมและสั่งสอน การจะเป็นยอดคนให้สังเกตดูที่ยอดไม้นั่นหนูนะ ยอดไม้ย่อมอยู่ที่สูงเสมอ คนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะไหว้คนว่าตาย เด้อเห็นครูบาอาจารย์สอนว่าสอนบ่ายโลดอาจารย์ที่กันเนี่ยเป็นพอตั้งแต่เป็นยอดคนเหมือนที่อาจารย์บอกต้องอยู่ดูที่ยอดไม้ยอดไม้ย่อมอยู่ที่สูงเสมอ ยอดไผ่สังเกตมันเด้อมันจะอยู่ที่สูงเพราะอย่าง เพราะอะไรครับ ฮัลโหล คือเป็นใช่ไหมล่ะ ยอดไผ่ เวลาลมพัดไปทางซ้ายมันก็โน้มไปทาง สิสอบแค่นี้หมดเลย ซ้ายมันไปซ้ายว่า เอาไป ช่วงย่านจุดชนิดที่แบบว่า ลมพัดไปซ้ายใช่ไหมสภาพสภาวะ สถานภาพนั้นๆลมพัดไปทางซ้ายมันก็โน้มไปทาง เท่านั้น ที่ตอบยากแต่เลย ลมพัดไปขวาก็โน้มไปทางขวา เพราะรู้จักปรับตัวเอง เมื่อเราขับมารอบรั้วในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ สถาบันที่ทรงเกียรติ บ้านพระอาจารย์อยู่ที่ไหนอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้กับมอมากที่สุดพระอาจารย์เกิดที่คนขอนแก่นนะครับบางคนเอ๊ะพระอาจารย์คนใสพระอาจารย์เป็นพระหรือเป็นคนนะ คือจะพูดเด็กหน่อยอนุบาลเรียนมาคุณครูพระมา ใช่ลูกหนูหลบมาลูกหนูอย่าไปใกล้พระทำไมเลยครับคุณครูพระท่านไม่ใช่คนนะลูก บอกจะเป็นหมาพระเป็นหมาแนวอยากครูแน่นอนเลย ก็ต้องพิจารณาจากของโยม ก็เพราะว่า status หรือสถานภาพเปลี่ยนไป ตอนนี้พระอาจารย์เป็นอะไร ตอนนี้เป็นยัง พระถูกต้อง พระยังเป็นพระวิทยากร หน้าที่ของพระอาจารย์กลับไปมหาวิทยาลัยพระอาจารย์เป็นผอ.เป็นผู้อำนวยการ กลับไปอยู่วัดพระอาจารย์เป็นรองเจ้าอาวาส เห็นไหมครับเป็นรองเจ้าอาวาสสถานภาพเปลี่ยน status เปลี่ยนไปตอนนี้เราเป็นอะไรครับ เอาพระท่านโม เป็นอะไรครับตอนนี้ เป็น นักศึกษาโอเคแต่ตอนนี้เราเป็นผู้ฟังที่ดีต้องรู้จักคิด สอง บินไม่สูงนัก
บินไม่สูงนัก
สาม
รั
รักความสะอาด
รักความสะอาด
สี่ ฉลาดสะสม
ฉลาดสะสม
ห้า นิยมความสามัคคี
นิยมความสามัคคี
หก ไม่ราวีใครก่อน
ไม่ราวีใครก่อน
ปรบมือหนึ่งครั้ง ตีหน้าขาหนึ่งครั้ง ฟังความหมายของผึ้งก่อน ภาษาไทยคือผึ้ง ภาษาอีสานนี่เป็นภาษาที่ลึกซึ้งเด้ เห็นบ่ แม่นบ่ เห็นภาพชัดเจน ยิ่งใหญ่ ผึ้ง เผิ้ง แน่นอนบ่ แดงจึ่งขึ่ง แดงจ้ายวายเว้ย ขาวแบบไหนเอา ขาวจูนพูน ขาวจ้าผ้าเลย เห็นภาพเด้ ฮู้จึงปึง ฮู้จางปาง ฮู้โซโว มันเห็นภาพ ฮู้ไซเว เราก็เห็นภาพเนาะ แต่ภาษาไทยบางคำมันบ่เห็นภาพ แดง แดง แดงแบบไหน แดงแป๊ช
เป็นไง เป็นไงอยู่
เป็นไงอยู่
เป็นลมเต็มเลย
ได้กินบ่ มีอยู่ ข้างหน้ามี
ระวัง แถว หยุด
หวานมาทำให้ฉันยืนงง
เดี๋ยว ไม่เอา มันไม่สนุก มันไม่พอ มันไม่พอ เธอมาหน้า เธอด้วย เธอด้วย ออกมา ออกไป อ่ะรุ่นพี่พาขึ้นรถไปค่ายได้เลย
หนึ่ง สอง สาม
รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน มันช้ากระตุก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 
ผ่านไหม
โอเค ถึงหรือยังคะ
ครูชื่อครูยุนจีจินนะครับ เขาหล่อๆ เขาหล่อๆ ถ้าเรียกสั้นๆ ก็บิ๊กบอส
นึกว่ามันสิชื่อจิ้นไหม
โอเค วันนี้เราจะมาเปิดทำการฝึก
สติค่ะ
เอาเงียบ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  ทำไงอ่ะ เกรงใจครูฝึกบ้าง ทำไรอ่ะ
เนี่ย
เธอทำอะไร
เนี่ย
ดี
ครูอย่าเข้าข้างหลัง
โอเค อยากมองไหม ฮะ วันนี้เราจะมาฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ทั้งหมด แถวตรง นิ่งๆ นิ่งๆ มือทั้งสี่เรียงชิดติดกัน เอาเรื่องนะ อ่ะ ทั้งหมด ไป มัน ไม่พร้อมกันเลย ทำไงอ่ะ เอาเหรอ บอกไหม
ไม่ค่ะ
ทำดี ทำดี ขวา หัน ขวา โอเคนะ มา กลับหลัง หั
หนึ่ง สอง
ทำดีทำดีแต่อยากได้ดีกว่านี้ กูอยากได้ดีกว่านี้พร้อมกันได้ไหม กับหลัง หัน
หนึ่ง สอง
เจ้าดอกฟักทอง ขอเชิญกลุ่มที่สองบอกให้กลุ่มที่สามออกมาทำการแสดง
มือรวมใจ ไม่ชื่นใจไม่ชื่นใจเบาไปนะครับ ปรบมือ5 ครั้ง ปรบมือรวมใจ ปรบมือ เงียบครับเงียบเงียบเงียบ นะครับ วันนี้นะครับ การพูดนะครับการพูดเมื่อมีคำถามนะครับ ให้ตอบนะครับให้ตอบเสียงดัง สั่งปรบมือให้ปรบมือ สั่งพูดพูด ถามให้ตอบสั่งทำโทษห้ามมีเสียงเหี้ย นะครับ ห้ามมีเสียงตอบนะครับทราบ เพิ่งบอกเมื่อกี้นะครับแต่เสียงไม่ดังเลยทั้งหมดนั่ง ทราบ นะครับ ถึงวันนี้นะครับเราจะไม่มีการแสดงใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องๆนะครับวันนี้ เราจะมีนะครับ ของจริง original นะครับของจริงจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจนะครับ วันนี้เพื่อ มาแสดงให้ดูว่า นี่แหละคือของจริงทุกคนทราบ ฟังเรียกแถว ฟังเรียกแถว หน้ากระดาน แถวเดียว วิริยะเอาเร็ว เอาเร็ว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  เอาช้าช้าช้า นักเรียนช้า ทั้งหมดจัดแถว จัดแถว ก้าวถอยหลัง สามก้าว ทำ ผิดจุด ผิดจุด นี่ไม่ ทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมด นิ่ง อย่ายิ้มนะครับ คิดว่าสูงแล้วแน่ใช่ไหม คิดว่าสูงแล้วแน่ใช่ไหม นะครับ นักเรียนทุกคนดู นี่คือของจริง ย้ำหลายรอบแล้วนะครับ นี่คือของจริง ต่อไป คือการนับ การนับนะครับ นับตลอด คือนับทั้งหมด ทุกคนทราบ นั่น นั่น มันน่าจริงๆ มันน่าจริงๆ ไม่ได้นับคนเดียว นับอย่างรวดเร็ว แต่นับทีละคน ครับ ทั้งหมด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะทำไม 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 อะไรนะ สมาธิอยู่ไหน สมาธินะครับ สมาธิ นับใหม่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หัวเราะทำไม ปรบมือนะครับ สองครับ
เราจะก้าวเดินไปพร้อมๆ กัน มุ่งสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เพื่อนเดินนำทาง เราจะก้าวตามไป เอาหลังพิงไหล่ไปด้วยกัน สุขเราร่วมเสพทุกข์ร่วมตาานทานล้มลงคลุกคลานลุกขึ้นใหม่ เพราะว่าเรามีเราร้อยรักทุกน้ำใจ สู่จุดมุ่งหมายที่เดียวกัน ไม่มีวันท้อไม่มีวันถอย ไม่มีวันเหงาเพื่อนมีเรา กันเป็นกำแพงแข็งแกร่งให้พิงเอา หัวใจของเราเกี่ยวกันไว้ กันเป็นกำแพงแข็งแกร่งให้พิงเอา หัวใจของเราเกี่ยวกันไว้ ส่งนำเพื่อนไปสู่ปลายทาง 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 เราจะก้าวเดินไปพร้อมๆกัน มุ่งสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ เพื่อนจงเดินนำทางเราจะก้าวตามไป เอาหลังพิงไหลไปด้วยกัน สุขเราร่วมเสพทุกข์ร่วมต้านทานล้มลงคลุกคลานลุกขึ้นใหม่ เพราะว่าเรามีเราร้อยรักทุกน้ำใจ สู่จุดมุ่งหมายที่เดียวกัน ไม่มีวันท้อ ไม่มีวันถอย ไม่มีวันเหงาเพื่อนมีเรา กันเป็นกำแพงแข็งแกร่งให้พิงเอา หัวใจของเราเกี่ยวกันไว้ ส่งนำเพื่อนไป สู่ปลายทาง ส่งนำเพื่อนไป สู่ปลายทาง ส่งนำเพื่อนไป สู่ปลายทาง ง
ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นโครงการของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับและโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับก็ได้นำนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับเข้าสู่พื้นที่ ไร่ฝึกปฏิบัติบ้านโคกศรีนะครับ โดยวันนี้เราก็พานักศึกษาทำกิจกรรมนะครับกำจัดวัชพืชนะครับบริเวณแปลงปลูกต้นสักศักดิ์สยามินนะครับซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำรินะครับสำหรับเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ก็เพื่อจะให้นะครับนักศึกษาได้ มีจิตใจที่ หวงแหนในพันไม้นะครับรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยกัน แล้วก็มากำจัดวัชพืชนะครับเพื่อจะให้ ต้นสักเนี่ยนะครับเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับสมบูรณ์เพื่อจะเป็น ลูกหลานได้จะดูในรุ่นต่อๆไปนะครับ
ดินแดนดอกคูณเสียงแคนแห่งแดนอีสานกำเนิดยาวนานเทคนิคไทยเยอรมัน ประสิทธิ์ประสาทวิชาช่างสารพัน หนุ่มสาวเหล่านั้นเติบโตสร้างบ้านสร้างเมือง ราชมงคล ขอนแก่นคือชื่อของเรา คนหนุ่มคนสาวผูกใจมาเข้าเล่าเรียน สร้างเมืองสร้างชาติจากความรู้ที่ได้ภาคเพียร วัยรุ่นวัยเรียนเพียรมุ่งสู่ความดีงาม โอ้โหเพื่อนเอ๋ยไม่เคยลืมกัน หลายปีที่เราสร้างสรรค์ โอกาสได้พัฒนา ไปเป็นผู้ใหญ่ หัวใจมีรักเมตตา อาจารย์ท่านสอนหนักหนา อย่าหลงอย่าลืมตัวตน ราชมงคล ขอนแก่นคือชื่อของเรา คนหนุ่มคนสาวผูกใจมาเข้าเล่าเรียน สร้างเมืองสร้างชาติจากความรู้ที่ได้ภาคเพียร วัยรุ่นวัยเรียนเพียรมุ่งสู่ความดีงาม โอ้เพื่อนเอ๋ยไม่เคยลืมกัน หลายปีที่เราสร้างสรรค์ โอกาสได้พัฒนา ไปเป็นผู้ใหญ่ หัวใจมีรักเมตตา อาจารย์ท่านสอนหนักหนา อย่าหลงอย่าลืมตัวตน หัวใจทุกคน พันผูกกับคำสัญญา ปลูกฝังนานมา ราชมงคลขอนแก่น ให้คุณภาพ ให้เกียรติให้ใจให้แรง ให้เราผูกพันแน่นแฟ้น เชิดชูแด่สถาบัน